สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ผู้ชายสมัยนี้ เวลาที่ผู้หญิงอย่างคุณคุณจะคบกับใครสักคนแบบจริงจัง คุณควรที่จะดูให้ดีก่อน ว่าผู้ชายแบบนี้ควรที่จะคบต่อไปยาวๆ หรือแค่ขำๆ เพราะผู้ชายสมัยนี้มีหลายรูปแบบหลายประเภท คนเจ้าชู้ยังน่ากลัวน้อยกว่า ผู้ชายที่รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่า ที่จะยอมเสียสละเพื่อคนอื่น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 พฤติกรรมหนุ่มๆที่กำลังบอกว่าเขารักตัวเองมากกว่าคุณนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน หากแฟนคุณมี คุณควรคิดได้แล้วว่าควรคบต่อหรือจะพอแค่นี้ ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่เสียสละ ผู้ชายที่ไม่รู้จักคำว่าเสียสละเพื่อคนอื่น แม้กระทั่งแฟนของตัวเองแบบนี้ ควรคิดให้ดีว่าควรไปต่อหรือเปล่า เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาก็ไม่สามารถเสียสละเพื่อคุณได้ แบบนี้มีหวังหากได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ คุณจะต้องได้กลายเป็นทาสของเขาอย่างแน่นอนครับ ข้อที่สอง ทุกอย่างต้องหารกัน คุณลองคิดดูว่าไหวไหมล่ะครับ กับการที่คุณผู้ชายเวลาไปกินข้าวด้วยกัน แต่ก็ต้องให้คุณมานั่งหารสองช่วยกันจ่ายค่าอาหาร หรือค่าอื่นๆทุกครั้งที่ต้องทำร่วมกัน ช่วยกันจ่ายเป็นบางครั้ง พอเข้าใจได้ว่าเดือนนั้นเขาอาจจะช็อตเรื่องเงิน แต่ต้องหารสองทุกครั้งก็คงไม่ไหว แบบนี้อนาคตของคุณควรฝากไว้ที่ผู้ชายแบบนี้หรือเปล่า ลองคิดดูให้ดี เพราะว่าเขากำลังห่วงตัวเองมากกว่าห่วงคุณนั่นเองครับ ข้อที่สาม เก่งแต่ลมปาก ผู้ชายที่มีดีแค่คำพูด พูดออกมาที แต่ละอย่างชวนให้ฝันหวาน ชวนให้เคลิ้ม ฝันตามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อคุณ สุดท้ายก็ไม่เห็นว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักทีครับ ข้อที่สี่ เป็นฝ่ายรับอย่างเดียว หากไปหลงรักคนที่ไม่เคยเป็นผู้ให้กับคุณเลย เก่งแต่แบมือขอ หรือเฉยเมยมากๆ ยังไงก็ได้ ก็ต้องเหนื่อยใจหน่อยนะครับ เพราะคนคนนี้เขาค่อนข้างเห็นแก่ตัว ขี้เหนียว ขี้งก ไม่ยอมเสียสละอะไรเลย ทำนายได้เลยว่ารสชาติความรักต่อไปนี้จะจืดชืด หรือไม่ก็มีแต่เรื่องน่าน้อยใจอยู่เรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวก็เกิดความรู้สึกว่าที่เรายังให้เลย แล้วเราได้อะไรจากเธอบ้าง ลองคิดดูสิครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ พฤติกรรมหนุ่มๆ ที่กำลังบอกว่าเขารักตัวเองมากกว่าคุณจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา จริงๆแล้วในเรื่องนี้หากว่าคุณหรือเขาทำให้กันแบบพอดีพอดี ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเองนั่นแหละครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ